ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณผู้ชม ก็วันนี้ก็วันเสาร์แล้วเนาะคุณผู้ชมก็เหลืออีกไม่กี่วันเลขก็จะออกกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชม วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณผู้ชม เลขออกตรงกับวันพฤหัสเนาะคุณผู้ชมนะคะสำหรับคลิปแนวทางนี้เนาะคุณผู้ชมเราก็จะมาลงแนวทาง ดับ หลักร้อยแล้วก็เด่นหลักร้อยให้นะคะ คุณผู้ชมก็ ลองเอา ตัวเด่นหลักร้อยที่เราลงให้เนาะคุณผู้ชมเอาไป จับเป็นหลักร้อยกันได้นะคะ คุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาหลักร้อยของเราที่ลงให้ก็เข้านะคะ คุณผู้ชม เอาคลิปนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูเลขล็อกวันพฤหัสกันด้วยเนาะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชมเลขล็อกวันพฤหัสไม่ไม่เข้านะคะ คุณผู้ชม หลุดติดต่อกันสองอ่างวดนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ปกตินี่เลขล็อกนะคะ เลขล็อกตามวันนี่ ถ้างวดไหนหลุดนะคะ คุณผู้ชมงวดต่อไปเขาจะเดินต่อนะคะ แต่ว่า ที่ผ่านมาก็หลุดสองงวดติดนะคะ คุณผู้ชม งวดนี้ก็ หวยออกวันพฤหัสอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมก็ ไม่รู้ว่าจะ เดินต่อกันหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชม ก็เอาไปเป็นแนวทางกันได้นะคะ คุณผู้ชมสำหรับเลขล็อก ตามวันเนาะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้บรรยากาศที่บ้านเรานะคะ คุณผู้ชม แดด ออกบ้างค่ะ คุณผู้ชม เป็นบางช่วงนะคะ มีแดดบ้างเป็นบางช่วงค่ะ คุณผู้ชมแต่ตอนนี้แดดไม่มีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ท้องฟ้า ก็ ไม่ครึ้มนะคะ คุณผู้ชมวันนี้ท้องฟ้าก็ สว่างไม่ครึ้มค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ท้องฟ้าโปร่งโล่งสว่างนะคะ แต่แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ คุณผู้ชม เมื่อตอนสายๆแดดมีค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ก็ บ่ายสี่โมงเย็นแล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เราก็เพิ่งจะทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็เพิ่งจะมีเวลามาอัดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางกันเนาะคุณผู้ชมนะคะ เอาเดี๋ยวมาดูแนวทางกันเลยเนาะคุณผู้ชมนะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะคุณผู้ชม ก็ไม่มีใครทราบได้เนาะคุณผู้ชมว่าเลขมันจะออกแบบไหนเนาะคุณผู้ชมนะคะ ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะคุณผู้ชมว่าเลขมันจะออกแบบไหนมันจะมาแบบไหนเนาะคุณผู้ชม เราก็ให้แนวทางอ่าให้ได้เท่าที่ให้ได้ล่ะค่ะคุณผู้ชมเนาะกระดาษก็หมดเด้อคุณผู้ชม กระดาษ เอ สี่ ก็หมดเรายังไม่ได้ซื้อเลยค่ะคุณผู้ชม งบไม่มีค่ะ พอดีเราใช้กระดาษรีไซเคิลนะคะคุณผู้ชมเนี่ย กระดาษรีไซเคิลนะคะป๋าแกเอามาจากที่สำนักงานแกให้นะคะ ที่สำนักงานแกทิ้งแล้วป๋าแกจะเอามาชั่งกิโลขายแล้วค่ะคุณผู้ชมดีเราเสียดายเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยับไม่ได้อะไรเนาะคุณผู้ชม เพียงแต่ว่ามันถูกใช้งานมาแล้วหนึ่งด้านค่ะอีกด้านนึงมันก็ยังดีอยู่นะคะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมเนี่ยดับ ดับหลักร้อยที่เราลงให้สามตัวก็ดับเอาอยู่ค่ะนะคะ ส่วนเด่นหลักร้อยนะคะของเราก็เข้าที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมอ่ะดูของงวดใหม่กันเนาะคุณผู้ชมนี่งวดใหม่นะคะ ดับหลักร้อยนะคะคุณผู้ชมอ่าของเราดับสอง สาม สี่ค่ะ เด่นหลักร้อยของเราเราคัดเลือกตัวที่เด่นที่สุดมาแค่สองตัวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคือหนึ่งกับห้าเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนะคะเราก็ลองนำตัวเด่นหลักร้อยที่เราคัดเลือกมาให้หนึ่งกับห้าเอาไปจับเป็นหลักร้อยกันดูเนาะคุณผู้ชมนะคะสอง สาม สี่ติดดับหลักร้อยในแนวทางของเราเนาะคุณผู้ชมมันดับไปแล้วสามตัวตอนนี้มันจะเหลืออีกเจ็ดตัวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่เราคัดเลือกมาให้แค่สองตัวคือหนึ่งกับห้าเพราะว่าหนึ่งกับห้ามันเด่นที่สุดค่ะคุณผู้ชมนะคะถ้าดับหลักร้อยที่เราลงให้ถ้ามันไปชนกับตัวเด่นของพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านก็เลือกเป็นตัวเด่นไปเนาะคุณผู้ชมนะคะสอง สาม สี่ถ้ามันติดตัวเด่นของพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านก็เลือกเป็นตัวเด่นไปนะคะดับชนเด่นเลือกเด่นกันไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเอาเดี๋ยวมาดูนะคะคุณผู้ชมเลขล็อกวันพฤหัสนะคะคุณผู้ชมวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะหวยออกตรงกับวันพฤหัสค่ะเลขเจ็ดตัวนะคะคุณผู้ชมเราจับคู่วินนะคะคุณผู้ชมจะได้ยี่สิบเอ็ดคู่นะคะ อ่ะยี่สิบเอ็ดคู่นี้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคดูค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็ซื้อตัวเลขให้ติดเจ็ดติดเก้าไว้นะคะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าตั้งแต่มกราปีหกเจ็ดนะคะคุณผู้ชม เลขออกแต่ละงวดแต่ละงวดนะคะ มีเจ็ดมีเก้าทุกงวดค่ะคุณผู้ชมนะคะ งวดที่แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะคุณผู้ชมสองตัวล่างก็ออกหนึ่งเจ็ดเนาะ ถ้าซื้อตัวที่ติดเจ็ดติดเก้าจะมีห้าเก้านะคะคุณผู้ชมนี่เนาะเลขล็อก ยี่สิบเอ็ดคู่ที่เราจับคู่วินให้นะคะ ถ้าติดเจ็ดติดเก้าก็จะมีห้าเก้า ห้าเจ็ด สองเก้าสองเจ็ด เก้าหกเก้าสามเก้าศูนย์เก้าเจ็ด หกเจ็ด สามเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชม ค่ะ นี่เรานี่ชอบศูนย์เจ็ดมากเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ชอบศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะคุณผู้ชม งวดนี้เราชอบศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแรงมากเลย เอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะคุณผู้ชมนะคะ ดับหลักร้อยแล้วก็เด่นหลักร้อยนะคะแล้วก็เลขล็อกวันพฤหัสค่ะคุณผู้ชมนะคะ รับชมกันไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะคุณผู้ชมนะคะ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ ผ่านไปเนาะคุณผู้ชมนะคะ เอาคลิปแนวทางนี้ก็ ฝากไว้ เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะคุณผู้ชมนะคะ ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทาง ช่องเนาะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะคุณผู้ชมนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ยังดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ